เอาละค่ะ ในคลิปนี้อิงจะมาทำการแนะนำเกมมือถือกันอีกแล้ว เกมมือถือของสัปดาห์นี้อิงก็ขอหยิบเอาแนวเกมหลากหลายอย่างอันดูน่าเล่น มาทำการเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้สนุกกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังเบื่อเกมในเครื่องของตัวเองตอนนี้ มาดูในคลิปนี้น่าจะมีเกมมาใหม่ได้ลองโหลดไปเล่นกันดูบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วเกิดชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ในเกมที่หนึ่งอิงจะมาทำการแนะนำเกมมือถืออันดูน่าเล่นสไตล์ทำฟาร์ม พร้อมสร้างเมืองในดินแดนอันสุดแฟนตาซีภายในเกมที่มีชื่อว่า Picot Town กันค่ะ ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว simulation จำลองสถานการณ์ภายในโลกของเหล่าผู้คนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ร่วมกันอันมีรูปแบบภาพกราฟิกในสไตล์ polygon น่ารัก และสำหรับตัวเกมนี้ก็จะให้ทางผู้เล่นได้มาเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตภายในหมู่บ้าน พร้อมปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นำผลผลิตที่ได้รับจากการเกษตรไปขายเพื่อสร้างรายได้เสริมและในส่วนนี้ก็ยังสามารถนำมาขยายเมืองสร้างสิ่งก่อสร้างทำอาคารสถานที่ สร้างโรงงานผลิตสิ่งของ ไปจนถึงการทำการค้าภายในดินแดน แถมตัวเกมนี้ก็ยังเสริมทัพความสนุกด้วยการจัดสรรนักผจญภัยไปออกเดินทางทำภารกิจ เผชิญหน้าปราบปรามเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจพร้อมหาสมบัติอันล้ำค่ากลับไปยังหมู่บ้านของเรานั่นเองค่ะ และยังไม่พอเพียงเท่านี้นะ ตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบมินิเกมเพิ่มเข้ามาให้กับทางผู้เล่นได้สนุกเล่นกันอีกด้วยหากใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็สามารถไปลองหามาเล่นกันได้ ตัวเกมออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยคงชอบกันนะ เรามาดูเกมเปิดโลกกันต่อ คราวนี้อิงขอหยิบเอาเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก จี ที เอ มาทำการแนะนำกันกับเกมที่มีชื่อว่า Go To Car Driving สาม เกมแนวแอคชั่นกับการก่ออาชญากรรมระดับมหานคร ที่ทางผู้เล่นจะได้มาเป็นชายคนหนึ่งผู้ที่อยู่อาศัยภายในเมือง อันห้อมล้อมไปด้วยเหล่าผู้คนมากมายและภายในเมืองแห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมภารกิจให้ทางผู้เล่นได้ทำกันมากมาย ตั้งแต่การขับรถเล่นภายในเมือง ทำการช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ ทำภารกิจจาก เอ็น พี ซี ทำการวิ่งร่อนเร่พเนจรไปทั่วเมืองป่วนชาวบ้าน ท้าชนตำรวจ และก็ยังสามารถเลือกชุดสวมใส่ได้ตามอิสระ รวมไปถึงการจัดหาอุปกรณ์ยานพาหนะ ที่ผู้เล่นสามารถทำการขับโดรน ขับเฮลิคอปเตอร์ ไปจนถึงยาน ยู เอฟ โอ ร่อนไปทั่วเมืองก็ทำได้เช่นกันค่ะแถมตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบกลางวันและกลางคืนบวกกับระบบ gameplay ที่ดูเล่นไม่ยาก ผู้เล่นสามารถเข้าถึงตัวเกมนี้ได้ง่าย อีกทั้งตัวเกมก็ยังสามารถเล่นแบบออฟไลน์โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ดูสนุกไปอีกแบบค่ะ ต่อมาในเกมที่ สาม จะพามามันกับการเอาตัวรอดในแดนคนคุกจากเหล่าศัตรูที่จ้องจะมาทำร้ายเรารอบด้าน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Prison Royale เกมแนว Battle Royale กับการเอาชีวิตรอดจากเหล่านักโทษด้วยกันเอง และเหล่าตำรวจที่จะมาไล่ล่าจัดการไม่ให้ทางเราหนีออกจากคุกแห่งนี้ โดยตัวเกมนี้ก็เล่นไม่ยากอย่างที่คิด เราจะมาเป็นหนึ่งในนักโทษที่ต้องแหกคุกออกมา เดินหาอาวุธอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันตัว โจมตีเหล่าศัตรูที่ขวางหน้า พร้อมกับการทำลายเฟอร์นิเจอร์สิ่งของรอบตัว เพื่อสะสมเหรียญทองตามเงื่อนไขของเกมในการปลดล็อกจุดลงจอดเฮลิคอปเตอร์ ที่ใช้ในการหลบหนี พร้อมขึ้นแท่นเป็นผู้ที่เอาชีวิตรอดได้เป็นคนสุดท้ายไปครอบครองนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในเกมนี้ผู้เล่นสามารถทำการปลดล็อกตัวละครมาลุยในแต่ละแมตช์กันได้หลากหลายตัว และแต่ละตัวละครก็จะมีค่าสถานะในการโจมตี สถานะเลือด และความเร็วที่แตกต่างกันอีกด้วย ในส่วนนี้ผู้เล่นสามารถสะสมเหรียญทองมาทำการอัปเกรดตัวละครได้ ถือว่าเป็นเกมที่ดูเล่นเพลิน ใครที่เบื่อเกมเดิมๆก็ลองหามาเล่นกันได้เลยนะคะ แนะนำกันต่อกับเกมที่ สี่ คราวนี้อิงจะพามามันกับเกมยิงๆภายในโลกไซเบอร์ที่คลาคล่ำไปด้วยสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์กันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า CyberSoul ค่ะ ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action Shooting ผสมแนว Survival Horror ที่ดูน่าสนใจดี และงานนี้ผู้เล่นจะได้มาบังคับตัวละครไซบอร์กสาวที่ต้องออกไปทำภารกิจครั้งสำคัญในการช่วยเหลือผู้คน ทำการต่อสู้กับเหล่ามารร้าย และเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่ดาหน้ามาให้ทางเราจัดการกันสำหรับเกมนี้ก็มีทั้งโหมดเนื้อเรื่องที่จะให้ทางผู้เล่นเข้าไปเอาชีวิตรอดพร้อมกับการต่อสู้กับเหล่าศัตรูเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ หรือจะเป็นโหมด arena กับการต่อสู้กับเหล่าศัตรูตัวฉกาจแบบไม่รู้จบ ซึ่งเหล่าศัตรูภายในเกมนี้ก็จะมีเหล่าพฤติกรรมและความสามารถที่หลากหลายมาให้กับทางผู้เล่นได้สนุกกัน อีกทั้งตัวเกมก็ยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้ในแบบ LAN Multiplayer Co-op ทำการฝ่าดงเหล่าศัตรูไปด้วยกันพร้อมบุกทำลายพวกมันให้สิ้นซากเพื่อปกป้องมวลมนุษยชาติให้อยู่รอดไปนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมเดินหน้ายิงแบบนี้ลองเอาไปเล่นดูก็เพลินดีนะคะ เกมสุดท้ายในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ใครเห็นภาพแล้วต้องแอบนึกถึงเกม Minecraft เพราะมาสนุกยิงมันกับการยิงซอมบี้กันให้กระจายภายในโลกแห่งนี้ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Huntercraft เองค่ะ ถือว่าเป็นเกมแนว shooting ผสม Survival ในสไตล์ Sandbox ที่จะพาผู้เล่นมารับบทเป็นนักล่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ในช่วงหลังวันสิ้นโลกภายในดินแดนร้างอันกว้างใหญ่ ตัวเกมนี้จะออกแนว Open World เปิดอิสระให้กับทางผู้เล่นได้ออกเดินทางทำการเอาชีวิตรอดหาของไปตามสถานที่ต่างๆ พร้อมทำภารกิจนานาชนิดที่เราสามารถทำได้ อย่างเช่นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ การปกป้องผู้รอดชีวิตจากภัยอันตราย ทำการออกสำรวจตามหาไอเทม Airdrop รวมไปถึงการปะทะกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆในแดน พี วี พี ที่จะพาผู้เล่นได้มาท้าทายกัน แถมเกมนี้ผู้เล่นยังสามารถสร้างบ้านจากบล็อกกว่า หนึ่งร้อย ชนิดมาอยู่อาศัย สามารถทำกับดักเพื่อวางป้องกันเหล่าซอมบี้ไม่ให้มารุกรานได้ และผู้เล่นก็ยังสามารถเก็บหาเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาเพาะปลูกเพื่อเก็บไว้เป็นเสบียงของเราได้อีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้แนะนำเลยนะคะว่าลองโหลดไปเล่นดูกันนะ และในคลิปนี้อิงได้มาทำการแนะนำเกมมือถืออันดูน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ครบทั้ง ห้า เกมแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมคลิปอื่นๆกันได้ มีแนะนำเกมอีกมากมายในช่องของเราค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบอิงมาทำการแนะนำเกมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ส่วนวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ